คลิปนี้น่าสนใจ เกี๊ยวซ่าน่ากินจังเลย วิธีการทำก็ไม่ยากด้วย ลองทำกินดูดีกว่า ชิมใช่ไหม โอ้ยทำใจไม่ได้ดำปีเลย ขอชิ้นที่มันไม่ดำมากแล้วกัน อ๋อ
言えたの。ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。
โอ้ย อยากกินเกี๊ยวซ่า ไหนดูซิ เปิดตัวเกี๊ยวซ่าแบรนด์ใหม่สุดปัง เกี๊ยวซ่า Bear Za แบรนด์ที่มาแรงที่สุดแห่งปี 2020 โอ้โห สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับรายการสาระไม่มีทำกินไปวันๆอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี้ยออยได้ลองกับทำเกี๊ยวซ่าเองไปแล้ว แล้วก็ลูกกลิ้งไปเรียบร้อยนะคะ ออยได้ลองไปค้นหาใน Facebook ดูว่ามีเพจไหนเนี่ยที่น่าสนใจบ้าง ปรากฏว่าออยไปเจอเพจหนึ่งชื่อเพจ Bear Za ค่ะ เป็นแบรนด์ที่ขายเกี๊ยวซ่า นี่เป็นตัวอย่างสินค้าของแบรนด์เขานะคะ นี่นะคะทุกคน เกี๊ยวซ่าของ Bear Za นะคะ คือออยจะบอกว่ามันอร่อยมาก แป้งมันเหนียวนุ่ม แล้วก็ไส้มันหวานฉ่ำหอมน้ำมันงามากๆ กินแล้วแบบ มันเข้ากันกับน้ำจิ้มสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทาง Bear Za เขามีโปรโมชั่น ก็คือ ใครที่เป็นสมาชิกลูกค้าของเพจ Bear Za เนี่ย ก็จะได้รับส่วนลด 5% นะคะ ทุกกล่อง ที่ซื้อ สามารถสมัครสมาชิกเนี่ยได้ผ่านทางหน้าเพจหรือว่า หน้าร้านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอปิดคลิปแค่นี้เลย ออยจะไปกินเกี๊ยวซ่าต่อแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ ไปติดตามเพจด้วยนะ ของ Bear Za ค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปสั่งทานกันนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ダメだね、ダメよ、ダメなのよ。あんたが好きで好きすぎて、どれだけ強いお酒でも歪まない思い出がバカみたい。